สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องผู้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับนันผู้ฮ้ายผู้เก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยว่าหมู่เจ้ามามากินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อใดก็กินแต่ข้าวแต่ข้าวเนาะ <laughs> โอ้ยคนละนายหลายมื้อใดก็พากินตั้งแต่ข้าวตั้งแต่ข้าวเนาะพี่น้องอื้อใส่เสื้อหมากกะแลงคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเบิ่งข่อยแหน่เด้อมาเบิ่งข่อยแหน่เด้อพี่น้องพุ่นเห็นบ่ค่ะได้อิหยังกินค่ะมื้อนี้พี่น้องไก่ย่างค่ะพี่น้องไก่ย่างเด้อค่ะเด้อหมู่เจ้าเห็นบ่ <laughs> ไก่ย่างค่ะน้ำจิ้มค่ะไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างอันอิหยังล่ะฮึเขาเอิ้นแหมพี่น้องเขาสวนสวนกวางว่าซั่นบ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่น <laughs> พาหมู่เจ้ามากินซื่อๆค่ะกับน้ำจิ้มเด้อค่ะเด้อย่างสุกใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องมาค่ะมาผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะหมู่เจ้าเห็นบ่คะเห็นนั่นบ่พี่น้องเห็นบ่คะฮึข้อยสินั่งไกลๆฮึข้อยสินั่งไกลๆพี่น้อง <laughs> พี่น้องปองปายเห็นนั่นบ่คะเห็นงานบ่คะพี่น้องมาเด้อสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการงามๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเอาบ่เว้าหลายยายห่างหยับเข้ามาค่ะ <laughs> โต๊ะข่อยก็อยู่บ่ไกลนึงเนาะพี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าล่ะพี่น้องมากินไก่ย่างบ่เว้าหลายค่ะเวลาสิเบิดนี่จ้ะ <laughs> โอ้ยก็ทาลิปสติกข่อยฟ้าวสิเข้ากล้องเนาะพี่น้องกะทามือกะสั่นเนาะค่ะเนาะหิวข้าว <laughs> โอ้ยบ่มีหยังหลายพี่น้องอื้อข้าวเหนียวเต็มกองเลยค่ะเด้อนึ่งกับไก่ย่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องแจ่วค่ะมื้อนี้บ่มีตำตำดอก <laughs> เออปั้นข้าวเหนียวค่ะซัดโลดค่ะพี่น้องมาเด้อหมู่เจ้ากินมุมม่ามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องโอ๊ยเว้าหลายเนาะค่ะเบิดไปแล้วหนึ่งนาที <laughs> เอาจ้ำแจ่วก่อนอืมสิมันแซ่บคักซะพี่น้องข้อยฟ้าวแล้วข้อยก็ทาลิปสติกขึ้นไปทั้งบน <laughs> เอ้าไก่ย่างบ้านเฮาพี่น้องกินขามันก่อนเลยอืมแซ่บอืมไก่ย่างเขาสวนกวางเขาบ่ได้โฆษณาหรอกเว้าให้ฟังอืมอืมขาคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้ออืมคำยังไง กับแกล้มผักโหระพาอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> กินข้าวกับหัวนะคะเนาะอืมมันก็แซ่บอืมตูดมันพี่น้อง ตูดไก่อืมแซ่บหมดเวลาก่อนจะน้อยเนาะกินข้าวบ่อิ่มนักเดียว <laughs> อืมม่วงม่วนผักพี่น้องไก่ย่างไก่ย่างบ้านเฮาพี่น้องจัดที่เกินเนาะพี่น้องเนาะอืมต้องจืดเลยอืมอืมให้ต้องจืดแซ่บข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำแจ่วนะคะเนาะไก่ย่างพี่น้อง <laughs> กินมุมม่ามขอโทษด้วยพี่น้องขอเฝ้าทำเวลา <laughs> อืมแซ่บแซ่บกินคำใหญ่ๆโลดค่ะกินผู้เดียวบ่มีผักพี่น้องต้องโหระพาฟ้าวฟ้าวพี่น้องฟ้าวม้วนผักใส่ <laughs> อืมผักโหระพาหอมหินหินเนาะค่ะเนาะอืม ข้าวนึ่งเต็มกล้องพี่น้องเอ้ยตายตายจังได๋สิกินเหลือ <laughs> อืมอืมแล้วค่ะเนาะอืม อืมแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเด้อค่ะเด้ออืม